โดยมากพระสงฆ์ก็พร้อมกันแล้วเนาะ ขอเชิญโยมเข้าประจำที่นะเราจะได้ร่วมทำพิธีเข้าสู่ พิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้าง สุวรรณมัคคเจดีย์ ร่วมกันนะ ขั้นตอนก็โยมกล่าวบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยก็ อาราธนาศีล เมื่ออาราธนาศีลเสร็จแล้วก็กล่าวคำถวาย ผ้าป่าพอถวายผ้าป่าเสร็จเรียบร้อยก็เชิญฟังธรรมสัมโมนิกถาจากท่านพระอาจารย์สันติ ก็ยาวไปเลยนะโยมนะ
กล่าวนโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มายังพันเต ปังสุกูละจีวลานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุละจีวรานิ สะปริวาหานิลานิ ปันติคาหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลละจีวร กับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสกุลละจีวร กับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ผ้าป่าตรงนี้พระอาจารย์ อันนี้ชุดหนึ่ง
พิจารณาภาพวัตถุ
แล้วอันนู้นด้วยป่ะพระอาจารย์ เอาแล้ว อันเดียวนะ
สาธุสาธุสาธุ โยมไปรวบรวมอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปทาง
แจ้งยอด
ไปแจ้งยอดเขาเอาตัวแยกตัวเลขมาแจ้งยอด เชิญดร.บีมีอะไรก็เป็นถือใหม่
เดี๋ยวเอาจบก่อนจบ
โยมที่ตะกี้บอกว่าจะเอายอดตัวเลขมาก็ได้นะจะได้มาแจ้งประกาศพร้อมๆกันนะส่วนตัวปัจจัยต่างๆให้ไวยาวัจกรเป็นผู้ไปรวบรวมแล้วก็ ทิศแปะมาอย่างไม่รู้นะ ทิศแปะโยมรับพรโยมหนูนี่ช่วยดูหน่อย
โยมนพร เอาให้เจ้าภาพ
ให้เจ้าภาพเขาประกาศภาวนา คณะอะไรชื่ออะไรบอกเขาด้วย
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูปเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะคะวันนี้ขอบพระคุณที่ให้โอกาสได้มาร่วมบุญทอดพระป่าเพื่อสร้างพระเจดีย์ค่ะ สำหรับคณะของดิฉันนะคะ คณะพุทธสืบสานวันนี้ขออนุญาตนำปัจจัยมาน้อมถวาย 19,999 บาทและเราก็ต่อยอดสดๆเลยค่ะอีก 4,000 บาท 5,000 บาทค่ะก็จะเป็น 24,999 บาทค่ะอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ก็ มีไหมครับมีสายไหมครับ ครับครับ
ที่ใครยังไม่เสร็จก็ไม่ต้องรีบร้อนนะเดี๋ยวเราฟังทำไปพอตอนท้ายเอาตัวเลขมาสัก 305,000 ล้านก็ไม่เป็นไรช้าไม่เป็นไรนะ นะพอเรายังนับอยู่เราจะไม่ต้องไปเร่งรีบกันนะ
พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กาตัญชลีอาณาทิวรังอายาจถา สันติทสัตตาปราชาคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปชัง ท้าวสหัมบดีผู้เป็นใหญ่ยิ่งแห่งโลกได้ประคองอัญชลีทูลวิงวอนพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐว่าสัตว์ผู้มีธุลีคือกิเลสในดวงตาน้อยมีอยู่ในโลกขอให้พระคุณเจ้าโปรดแสดงธรรมเพื่ออนุเคราะห์สัตว์ทั้งหลายด้วยเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น กราบนมัสการพระเถรานุเถระนะครับขอโอกาสกล่าวพระธรรมวินัยครับ สวัสดีครับท่านเพื่อนสาธมิกพระเถรานุเถระทั้งหลาย เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทุกท่าน ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าผู้ทรงคุณอันสูงสุดด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมอันทรงคุณอันสูงสุดด้วยอานุภาพแห่งพระอริยสงฆ์อันทรงคุณอันสูงสุด ขอให้อานุภาพของพระรัตนตรัยจงเป็นปัจจัยให้ เจ้าโควิดหยุดทำงานเวลา2 ชั่วโมง แล้วก็ขอให้เป็นปัจจัยแก่การที่ อย่าได้มีโควิดทางใจก็คือนิวรณ์ห้าครอบงำระหว่างฟังธรรมะ ขณะนี้นิวรณ์ห้าคืออะไรบ้าง กามฉันทานิวรณ์ ความ คำนึงคิดถึงติดข้องในกามคุณห้าคิดถึงบ้านคิดถึงช่องคิดถึงกามคิดถึงสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ พยาบาทความขุ่นเคืองไม่พอใจสิ่งต่างๆพระอาจารย์เทศนานไปบ้างเทศไม่รู้เรื่องบ้าง อันนี้คือพยาบาทนิวรณ์นะ ถีนมิทะครอบงำนะเกิดการง่วงเหงาหอนอนแต่ว่าเชื่อว่าคงไม่ง่วงหรอกเพราะเสียงอาตมาดัง ไอ้สี่ก็อุทธัจจกุกุจจะขณะฟังธรรมะก็ฟุ้งซ่านคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วก็วิจิกิจฉาสงสัยเราจะได้บุญมากหรือน้อยเนี่ย นะอันนี้คือนิวรณ์ห้าเพิ่มอีกนิวรณ์หนึ่งก็คืออวิชชานิวรณ์ ความไม่รู้ความไม่เข้าใจ ขอให้ไอ้เจ้าโควิดทางใจเหล่านี้จงละลายสลายไปจากใจของญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอกราบอนุโมทนาท่านพระอาจารย์วรพจน์ผู้เป็นประธานสงฆ์นะครับ ได้ชักชวนกันเพื่อจะได้มาร่วมบุญอันยิ่งใหญ่ ในการที่จะสร้างพระเจดีย์สุวรรณมาลิก นะซึ่งก็เป็น สิ่งที่แทนคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้ เราจะได้น้อมระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยที่ เกิดจากการปรารภก็คือพี่สะใภ้ของอาตมานะหลังจากที่ มีกรรมสกตา สมาธิฐิเชื่อบุญเข้าใจเรื่องบุญพอสมควรก็ปรารถนาอยากจะสร้างพระเจดีย์เพราะได้ยินว่าการสร้างพระเจดีย์นั้นมีผลมีอานิสงส์มาก ก็เลยปรารภว่าจะขอ สร้างพระเจดีย์โดยการให้ทุนเบื้องต้น5 ล้านบาท ก็เลยมาปรึกษากับท่านพระอาจารย์วรพจน์ซึ่งทีแรกท่านก็ยังไม่ได้มีความคิดจะสร้างหรอกนะเพราะว่าตังก็ไม่มี นะแล้วก็สิ่งก่อสร้างก็เต็มวัดไปหมดแล้ว แต่ก็เกิดปรารภขึ้นมาว่า ถ้าเกิดสร้างแล้วก็ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้มาร่วมกันเจริญบุญกุศล เป็นแหล่งธรรมแหล่งใจในการที่จะเจริญสัมมาทิฏฐิแล้วก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยกับการที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานนะการปฏิบัติธรรมะอะไรก็มีวัตถุเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะว่าจิตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ บางคนเนี่ยทั้งที่เชื่อบุญ แต่ก็ยังไม่กลัวบาปเท่าที่ควรปล่อยให้กิเลสเกิด เชื่อบุญเหมือนกันน่ะแต่ยังชอบไปดูหมออยู่ นะ ยังซื้อลอตเตอรี่อยู่นะไม่รู้เชื่อบุญยังไงอะนะ แสดงให้เห็นว่าบุญของแต่ละคนเนี่ยไม่มีการเท่าเทียมกันเลย ก็เกิดจากการที่เราไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะที่ถูกต้อง ทำให้เราไม่มีศรัทธาเท่าที่ควร จึงไม่เร่งขวนขวายในการที่จะศึกษาธรรมะให้มากเท่าที่สุดที่จะมากได้เพื่อจะได้เป็นปัจจัยกับการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะว่าการปฏิบัติธรรมะต้องขึ้นอยู่กับข้อมูล ถ้าเราไม่มีข้อมูลที่เข้าใจถูกต้องเนี่ยเราปฏิบัติธรรมะไม่ได้หรอกถึงเราไปเข้าสำนักปฏิบัติไปยืนยืนนั่งนั่งนอนนอนอะไรต่างๆได้ชื่อว่าปฏิบัติแต่ไม่ได้เป็นการปฏิบัติจริงๆเพราะว่าการปฏิบัติจริงๆต้องประกอบด้วยความรู้และความเข้าใจถูกต้องไม่ใช่ให้อาจารย์มาบอกนะ เพราะฉะนั้นจะต้องเริ่มต้นจากการมีปัญญาขั้นการฟังก่อน ฟังเข้าใจถูกต้องสามารถรู้แนวทางวิธีการเดินวิธีการอันไหนผิดอันไหนถูกจะต้องรู้ตัวแล้ว จึงมีการปฏิบัติและปฏิบัติไม่ใช่เป็นรูปแบบ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ปฏิบัติได้กินอาหารก็ปฏิบัติได้ก่อนจะหลับกำลังจะนอนแล้วก่อนจะหลับก็ยังปฏิบัติได้ตอนหลับเท่านั้นไม่ปฏิบัติปฏิบัติไม่ได้ ตอนที่ฟุ้งซ่านปฏิบัติไม่ได้ตอนอกุศลจิตเกิดปฏิบัติไม่ได้ ขณะที่ปฏิบัติก็คือขณะที่มีสติสัมปชัญญะโดยที่มีข้อมูลจากการศึกษาปริยัติมาดีแล้ว แล้วสติเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นสามารถขัดเกลากิเลสได้ สามารถละกิเลสได้โดยเฉพาะความไม่รู้และตัณหามานะทิฏฐิเพราะฉะนั้นอาจารย์ใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่สังเกตได้นะ ว่าปฏิบัติจริงหรือไม่จริง ก็คือว่าตัณหามานะทิฏฐิของคุณลดหรือเปล่า ถ้าคุณปฏิบัติมานานแล้ว นะเป็นอาจารย์ยิ่งใหญ่แล้วสอนกรรมฐานมีลูกศิษย์ลูกหามากมายลองไปแหย่ดูสิ นะแหย่ดูเอาง่ายๆเลยถ้าเป็นพระถวายเงินน่ะถวายเงินเอาเงินสดๆไปถวายรับหรือเปล่าถ้าไม่รับนี่แค่ศีลเท่านั้นนะ แค่ศีลเท่านั้นแต่ลองแหย่ดูที่อาจารย์ นะอาจารย์ปฏิบัติมานานแล้วอาจารย์ยังโกรธอยู่หรือเปล่าเนี่ย นะ ซักไซไล่เลียงซักไปซักมาดูที่โกรธไหมแต่ท่านเจริญเมตตานะก็ไม่โกรธอันนี้แค่เมตตาเท่านั้นนะ แต่เรื่องของการละความเป็นตัวตนอันนี้ละเอียด ต้องสนทนาต้องมีปัญญาเราเองก็ต้องมีปัญญา จึงจะสามารถที่จะซักไซไล่เลียงแล้วก็รู้ได้ว่าท่านมีปัญญาหรือไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ญาติโยมคนไทยเราชอบอ่านหนังสือไหมโยม ชอบหรือเปล่า ปีหนึ่ง8 บรรทัด คนไทยเราไม่ชอบอ่านหนังสือเท่าที่ควรไม่ชอบค้นคว้าเท่าที่ควรไม่ชอบคิดหาเหตุผลเท่าที่ควร การศึกษาธรรมะเราก็เลยถูกตอนเป็นบอนไซเมื่อวานไปเยี่ยม วันซืนไปเยี่ยมพระอาจารย์ผันมาไปทำบุญพระเจดีย์ท่านสร้างพระเจดีย์เหมือนกันนะแต่เล็กกว่าของอาจารย์เยอะ อีกไม่นานก็เสร็จแล้ว <laughs> ของท่านใช้ทุนแค่ 2-3 ล้านอันนี้ต้อง13 ล้านใช่ไหม ของท่านก็ใกล้จะเสร็จแล้ว คราวนี้ก็ ความรู้ความเข้าใจเนี่ยเป็นพื้นฐานมากที่สุดเลยแต่เนื่องจากว่าเราขาดความรู้เพราะเมืองไทยเราเป็นเมืองสบาย ไม่ใช่เป็นเมืองทุกข์ยากลำบากเหมือนกับอเมริกาเหมือนกับประเทศจีนตอนนี้เขาก็แซงหน้ากำลังจะแซงหน้าอเมริกาแล้ว ออสเตรเลียพวกนี้ประเทศเขาเนี่ยทุกข์ยากลำบากจากภัยพิบัติธรรมชาติญี่ปุ่นเนี่ย นะภัยพิบัติมากมายเลยเขาก็เลยจะต้องเร่งค้นคิดใคร่ครวญหาวิชาความรู้ เพื่อจะมาต่อสู้กับธรรมชาติ ก็เลยทำให้เกิดวิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีมากมายเลยแต่เมืองไทยของเราอยู่สุขสบาย ก็เลยทำให้เราค่อนข้างจะ ขี้เกียจ พูดแบบไม่ค่อยเกรงใจเลยนะ ขี้เกียจนะใช่ป่ะโยมปัจจุบันนี้มีกรรมกรคนไทยไหม ไม่มีของเราต้องนำเข้า international หมดเลย นะนำเข้าจากต่างประเทศเพราะว่าคนไทยของเราไม่ชอบงานหนัก แล้วเราไม่ชอบทุกข์ยากลำบากเราชอบสบายๆก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้พระพุทธศาสนานั้นถูกตอน เหมือนกับบอนไซ คือที่อ้างพระอาจารย์ผันเพราะว่าไปดูพระเจดีย์ของท่านมีต้นโพอยู่บนพระเจดีย์ด้วยนะแล้วท่านชั้นบนแล้วชั้นล่างก็ทำเป็นศาลาเป็นโรงอุโบสถ ต้นโพของท่านเนี่ยถูกตอนเอาไว้ คือมีพระองค์หนึ่งเขาตอนเอาไว้แล้วท่านก็ไปขอคืนมาท่านถวายท่านไปแล้วก็ไม่ปลูกลงดินเขาก็ใส่กระถาง ต้นมันก็ใหญ่ขึ้นแต่ว่าอยู่ในกระถางนั่นแหละ ก็เลยคิดถึงพระพุทธศาสนาปัจจุบันเนี่ยถูกตอนเหมือนกันนะใครตอนรู้ไหม พวกโยมนั่นแหละตอน พวกโยมไม่ค่อยเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าและปัจจุบันเนี้ย ถามเรื่องสติปัฏฐานสี่ถามเรื่องธรรมะละเอียดละเอียดนี่เราไม่เข้าใจแล้วนะเพราะเรามัวแต่ทำมาหากินหาเงินหาทองโควิดก็ไม่กลัวนะขอมีงานขอมีกินก่อนใช่ไหมยอมตาย นะถ้าไม่ได้ทำงานนี่ไม่ยอมขอให้เปิดประเทศ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักชีวิตในทางที่ผิดซึ่งโยมเองเนี่ยจะติดโควิดหรือไม่ติดโควิดอย่างไรก็ต้องตาย ใช่ไหม แต่ถ้าเราตายไปด้วยความหลงด้วยความไม่รู้โยมไม่มีสิทธิ์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เทวดาแล้วแต่ตายด้วยความหลงความไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นคนฉลาดทั้งหลายเขาจึงพยายามศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะ เจริญบุญกุศลอยู่ทุกๆวันและทุกๆขณะเลยนะ สำหรับผู้ที่มีปัญญามากเขาจะไม่ปล่อยให้อกุศลเกิดมาแทรกระหว่างเพราะว่าอกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง โดยเฉพาะถ้ามันไปเกิดก่อนตายคุณจะทำบุญสร้างพระเจดีย์มายิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าอกุศลเกิดก่อนตายจิตเศร้าหมองก่อนตายคุณไปอบายภูมิก่อนนะ ไม่ได้ทำกรรมหนักมาก็ไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวอยู่ในบ้านของเศรษฐี แล้วก็มีทรัพย์ใช้ก็คือมีกินมีอยู่สบาย แต่ไม่ได้ครอบครองความเป็นเจ้าของทรัพย์เหล่านั้นหรอกนะเพราะปฏิสนธิมันกั้นไว้แล้ว เพราะฉะนั้นคนฉลาดทั้งหลายจึงพยายามเจริญสติสัมปชัญญะ สติเป็นไปในทานบ้างศีลบ้างการศึกษาวิบัติธรรมะบ้าง สมถะวิปัสสนา เจริญสติสัมปชัญญะให้รู้นะว่ากุศลในพุทธศาสนาเนี่ยเน้นกุศลที่มีปัญญา แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยเรียนรู้อ่ะก็เลยทำกุศลแบบไม่ค่อยมีปัญญาเท่าไหร่นะ ให้ทานก็ไม่ได้คิดใคร่ครวญว่าให้ทำไมตั้งใจขัดเกลากิเลสหรือเปล่า รู้จักกิเลสไหมว่ากิเลสคืออะไร ถ้าเราไม่รู้จักเราก็ไม่สามารถที่จะละกิเลสได้ เพราะถ้าโยมให้ทานแล้วเจ้าประคุณขอให้งวดนี้ถูกรางวัลที่อย่างน้อยที่2ก็แล้วกัน การทำบุญของโยมเนี่ยนะเป็นมิจฉาปฏิปทาเลยนะ แม้กระทั่งทำบุญแล้วปรารถนาขอให้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยเถิด อันนี้ก็ยังเป็นมิจฉาปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติที่ผิดพุทธเจ้าไม่สรรเสริญนะ แต่ถ้าทำบุญแล้วตั้งความปรารถนาว่าขอให้กิเลสของฉันเนี่ยลดละลงไปขอให้ฉันหมดกิเลสขอให้ฉันได้ศึกษาปฏิบัติธรรมะเข้าใจธรรมะขอให้การให้ทานนี้การรักษาศีลนี้จงเป็นปัจจัยแก่การบรรลุมรรคผลนิพพานด้วยเถิด แค่ให้ข้าวสวยทัพพีหนึ่งข้าวต้มกระบวยเดียวนะแล้วตั้งความปรารถนาอย่างนี้เป็นสัมมาปฏิปทา เป็นเป้าหมายในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นโยมจะทำบุญแม้สร้างพระเจดีย์ยิ่งใหญ่ใหญ่โตอย่างไรก็แล้วแต่แต่ถ้าโยมไม่เข้าใจธรรมะนะ ไม่คิดในการขัดเกลากิเลสก็มีอานิสงส์น้อย กว่าคนที่ไม่ได้สร้างพระเจดีย์กว่าคนที่ไม่ได้ทำบุญแบบยิ่งใหญ่